คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมเครื่องบินไร้คนขับขนาดเล็กที่แทบจะยกได้ด้วยมือเปล่าถึงสามารถเปลี่ยนวิธีการรบและการเก็บข่าวกรองทางทหารไปอย่างสิ้นเชิง วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการทำความรู้จักกับ ScanEagle หนึ่งในโดรนทางทหารที่ถือกำเนิดจากสหรัฐอเมริกา และถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงคุณค่าที่สุดในการปฏิบัติการยุคใหม่ กำเนิดและแนวคิดการพัฒนา ต้นกำเนิดของ ScanEagle ไม่ได้เริ่มต้นจากกองทัพโดยตรงแต่เกิดจากความร่วมมือของบริษัท Insitu ซึ่งเป็นบริษัทขนาดเล็กที่มีความเชี่ยวชาญด้านอากาศยานไร้คนขับและบริษัทโบอิงยักษ์ใหญ่ด้านการบิน และอวกาศความคิดริเริ่มมาจากการพัฒนาโดรนเพื่อสนับสนุนการตกปลาเชิงพาณิชย์ในมหาสมุทรแปซิฟิก โดยใช้เพื่อสังเกตฝูงปลาและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเรือประมง แต่เมื่อกองทัพเรือสหรัฐเห็นศักยภาพ จึงนำแนวคิดนี้มาปรับใช้ในทางทหาร การออกแบบเบื้องต้น ScanEagle ถูกออกแบบมาให้มีขนาดเล็กน้ำหนักเบา แต่บินได้นานต่อเนื่องจุดเด่นที่สุดคือระบบการปล่อยและกู้คืนที่ไม่เหมือนใคร การปล่อย Launch เส้าใช้เครื่องยิงแบบ Pneumatic Catapult ที่สามารถติดตั้งได้บนเรือหรือพื้นที่เล็กๆ การกู้คืน Recovery เส้าใช้ระบบ Skyhook คือการบินชน กับเชือกที่ติดตั้งเสาสูงพร้อมตะขอ ซึ่งช่วยให้สามารถเก็บโดรนคืนได้แม้บนเรือที่กำลังเคลื่อนที่ สิ่งนี้ทำให้ ScanEagle แตกต่างจากโดรนขนาดเล็กทั่วไปที่มักต้องอาศัยรันเวย์ คุณสมบัติในยุคแรก ScanEagle รุ่นแรกๆ มีปีกกว้างประมาณ 3 เมตร น้ำหนักไม่เกิน 14 กิโลกรัม สามารถบินต่อเนื่องได้นาน 15-20 ชั่วโมงด้วยเชื้อเพลิงเพียงไม่กี่ลิตร ความเร็วปกติอยู่ที่ 60 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้สูงกว่า 4,500 เมตร จุดนี้ทำให้มันเป็นตาที่บินอยู่นานและคุ้มค่าอย่างยิ่ง การเข้าสู่สนามรบ ครั้งแรกที่ ScanEagle ได้พิสูจน์ตัวเองคือในช่วงสงครามอิรักและอัฟกานิสถานกองทัพสหรัฐต้องการ UAV ที่มีความทนทานสามารถบินนานและใช้จากเรือหรือฐานชั่วคราวได้ ScanEagle ตอบโจทย์ทั้งหมดมันถูกใช้ในการลาดตระเวนตรวจสอบหมู่บ้านค้นหาเส้นทางและติดตามการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม ชื่อเสียงและการยอมรับ หลังจากพิสูจน์ตัวเองในภารกิจจริง ScanEagle ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วไม่เพียงแต่สหรัฐอเมริกา แต่กองทัพพันธมิตรอย่างออสเตรเลีย แคนาดา ญี่ปุ่น และอีกหลายประเทศเริ่มจัดหามาใช้งาน และต่อมาการส่งออกขยายไปยังกองทัพเรือ และกองทัพบกหลายประเทศทั่วโลก เหตุผลที่ประสบความสำเร็จ ความสำเร็จของ ScanEagle มาจาก 3 ปัจจัยหลัก ประสิทธิภาพ บินได้ยาวนานหลายชั่วโมงโดยไม่ต้องลงจอด ความยืดหยุ่นใช้ได้ทั้งบนบกและเรือ ความคุ้มค่า ราคาถูกกว่าการใช้ UAV ขนาดใหญ่ แต่ยังได้ผลลัพธ์ที่มีคุณค่าอย่างสูง การพัฒนาเวอร์ชันใหม่ เมื่อเวลาผ่านไป ScanEagle ได้ถูกปรับปรุงหลายครั้งเช่นติดตั้งกล้อง EOCTL Optical Infrared EOIR ระบบเรดาร์และ payload ที่สามารถเปลี่ยนได้ตามภารกิจจนกลายเป็นแพลตฟอร์ม UAV ที่หลากหลาย คุณสมบัติและโครงสร้างทางเทคนิค เมื่อมองลึกเข้าไปในรายละเอียด ScanEagle ไม่ได้เป็นเพียงโดรนเล็กธรรมดา แต่คือการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมการบินน้ำหนักเบาความทนทาน และระบบเทคโนโลยีข่าวกรองที่ครบวงจร น้ำหนักรวม 94 กิโลกรัม ปีกกว้าง 3.1 เมตร ความยาวลำตัว ประมาณ 1.2 เมตร เชื้อเพลิงใช้น้ำมันเบนซินผสมพิเศษ ระยะเวลาบินต่อเนื่อง 12-24 ชั่วโมง ขึ้นกับ payload และสภาพอากาศ เพดานบินสูงสุด 5,900 เมตร ความเร็วเดินทาง 6100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิ่งที่ทำให้โดรนรุ่นนี้โดดเด่นคือเวลาบินที่ยาวนานกว่าทุก UAV ในระดับเดียวกัน payload และระบบเซ็นเซอร์ ScanEagle ถูกออกแบบให้เปลี่ยน payload ได้ตามภารกิจโดย payload ที่นิยมใช้มีดังนี้ EOCTL Optical Camera EO เศร้ากล้องกลางวันความละเอียดสูงสามารถซูม ตรวจสอบรายละเอียดได้แม้ระยะไกล Infrared Camera IR เศร้าใช้งานกลางคืน หรือตรวจจับความร้อนจากเป้าหมาย Laser Rangefinder Laser Designator ใช้ชี้เป้าหมายให้กับอาวุธอื่นเช่นปืนใหญ่หรือขีปนาวุธ Synthetic Aperture Radar SAR สำหรับภารกิจพิเศษในการทำแผนที่และตรวจจับบนพื้นผิว ระบบสื่อสารและการควบคุม ข้อมูลภาพและวิดีโอจาก ScanEagle ถูกส่งแบบเรียลไทม์มายัง Ground Control Station GCS ซึ่งอยู่บนเรือหรือบนบกข้อมูลถูกเข้ารหัสเพื่อป้องกันการดักฟัง โดยอัตราการส่งข้อมูลเพียงพอสำหรับทั้งวิดีโอและ telemetry ระบบการควบคุมเป็นแบบ SEMI-AUTONOMOUS คือผู้ปฏิบัติสามารถตั้งเส้นทางบิน และโดรนจะบินตามอัตโนมัติ หรือจะควบคุมแบบ manual ผ่านรีโมทก็ได้ ความทนทานและการใช้งานในสภาพแวดล้อมยากลำบาก ScanEagle ออกแบบมาเพื่อใช้งานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายเช่นบนเรือที่โคลงเคลงกลางทะเลทราย หรือพื้นที่ภูเขาด้วยโครงสร้างน้ำหนักเบา แต่แข็งแรงทำให้มีอัตราความเสียหายน้อยในการปฏิบัติการ การใช้งานจริงในสนามรบ สงครามอิรัก ScanEagle ถูกใช้ในการตรวจการเส้นทางลาดตระเวนรอบฐานทัพและค้นหากองกำลังต่อต้าน อัฟกานิสถาน ใช้สนับสนุนหน่วยภาคพื้นดิน โดยช่วยให้ทหารมองเห็นเส้นทางก่อนเข้าปฏิบัติการ การต่อต้านโจรสลัด กองทัพเรือหลายประเทศใช้ ScanEagle เพื่อตรวจจับเรือต้องสงสัยในมหาสมุทรอินเดีย กองทัพเรือไทย ScanEagle ถูกนำมาใช้ในการลาดตระเวนชายฝั่งและสนับสนุนภารกิจตรวจสอบเรือที่ลักลอบทำประมงผิดกฎหมาย ความสามารถด้านพลเรือน แม้ว่า ScanEagle จะถูกพัฒนาเพื่อการทหาร แต่ก็มีการใช้งานในภาคพลเรือนด้วยเช่น การสำรวจพื้นที่ประสบภัย การเก็บข้อมูลภูมิศาสตร์ การเฝ้าระวังชายฝั่งเพื่อป้องกันการลักลอบ จุดแข็งหลัก เวลาบินยาวนานต่อเนื่อง ระบบปล่อยและกู้คืนไม่ต้องใช้รันเวย์ payload หลากหลายรองรับหลายภารกิจ บำรุงรักษาง่ายและคุ้มค่าต่อการใช้งาน การเปรียบเทียบกับ UAV อื่น ๆ เมื่อเรานำ ScanEagle ไปเปรียบเทียบกับ UAV รุ่นอื่น ๆ จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน เทียบกับ Raven UAV RQ-11 เซา Raven มีขนาดเล็กกว่าใช้ง่ายกว่าแต่บินได้เพียง 1-2 ชั่วโมงในขณะที่ ScanEagle บินได้นานถึง 20 ชั่วโมงทำให้ Raven เหมาะกับหน่วยทหารขนาดเล็กแต่ ScanEagle เหมาะกับภารกิจที่ต้องการข้อมูลต่อเนื่อง เทียบกับ Puma UAV Puma มี payload ที่ใหญ่กว่าเล็กน้อย แต่มีต้นทุนสูงกว่า ScanEagle จึงเหมาะสำหรับภารกิจที่ต้องการเซ็นเซอร์ขั้นสูงส่วน ScanEagle ให้ความคุ้มค่าในการปฏิบัติการระยะยาว เทียบกับ UAV ขนาดกลาง Made UAV เช่น MQ 9 Reaper Swarm UAV มีพลังและ payload มากกว่าแต่ต้องใช้ฐานบินและต้นทุนสูงกว่าอย่างมหาศาล ScanEagle จึงเป็นตัวเลือกที่สมดุลระหว่างประสิทธิภาพและต้นทุน ข้อจำกัดของ ScanEagle แม้จะมีจุดเด่นมากมายแต่ ScanEagle ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ ระบบป้องกันตัวเอง ไม่มีระบบป้องกันจากอาวุธทำให้เสี่ยงต่อการถูกยิงตก ความเสี่ยงด้าน Electronic Warfare สัญญาณสามารถถูกก่อกวนหรือรบกวนได้ในบางสถานการณ์ ข้อจำกัดของ payload ไม่สามารถบรรทุกอาวุธหรือ payload ขนาดใหญ่ได้เน้นแค่การลาดตระเวนและข่าวกรอง สภาพอากาศ แม้จะทนทานแต่ก็ยังมีข้อจำกัดในสภาพลมแรงหรือพายุ อนาคตของ ScanEagle และการพัฒนา Boeing และ Insitu ยังคงพัฒนารุ่นใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องเช่น ScanEagle 2 ที่มาพร้อมระบบเครื่องยนต์ใหม่กล้องความละเอียดสูงขึ้น และระบบส่งข้อมูลที่ปลอดภัยกว่าอีกทั้งยังมีการวิจัย เพื่อนำเทคโนโลยี AI และระบบ Swarm UAV มาผนวกเข้ากับ ScanEagle เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติการ ความสำคัญต่อกองทัพไทย สำหรับประเทศไทย ScanEagle ถือว่าเป็น UAV ที่เหมาะสมมากโดยเฉพาะการลาดตระเวนชายฝั่ง สนับสนุนกองทัพเรือไทยในการตรวจสอบการลักลอบทำประมงผิดกฎหมาย ความมั่นคงชายแดน ใช้ตรวจสอบพื้นที่ชายแดนที่ยากต่อการเข้าถึง ภัยพิบัติและการกู้ภัย สามารถใช้ในภารกิจค้นหาและกู้ภัยรวมถึงการสำรวจพื้นที่ประสบอุทกภัยหรือดินถล่ม การฝึกและปฏิบัติการร่วม สนับสนุนการปฏิบัติการผสมกับกองทัพพันธมิตร สรุป ScanEagle คือ UAV ที่พิสูจน์แล้วว่ามีความคุ้มค่า และมีความสำคัญต่อกองทัพยุคใหม่มันไม่ใช่แค่เครื่องบินไร้คนขับเล็กๆ แต่คือตาและหูที่ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาตัดสินใจได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้นการที่มันถูกใช้งานทั้งในสหรัฐพันธมิตร และหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยแสดงให้เห็นถึงคุณค่าที่แท้จริงของมัน ในอนาคตเมื่อเทคโนโลยี AI และระบบการสื่อสารก้าวหน้า ScanEagle จะยิ่งทรงพลังมากขึ้น และจะยังคงเป็นหนึ่งใน UAV ที่น่าจับตามองมากที่สุดในโลก Call to Action แล้วคุณล่ะคิดว่า ScanEagle UAV เป็นโดรนที่เหมาะสมกับกองทัพไทยหรือไม่ คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่างและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับอาวุธและเทคโนโลยีทางการทหาร